ลุยต่อครับ แดดมันร้อนน่าจะเข้าอยู่ตามร่มตามอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันไม่ลึกนะครับ ผมก็ลืม ตีก็ส่งสักหลายรอบเลยลืมไปว่าน้ำไม่ลึก โอ้โห วินสิ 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 วินสิครับ วินสิครับ โอ้โห สวยสวยจริงๆวินสิครับ กัดสองตัวนะเมื่อกี้ กัด ตัวนั้นกัดตัวนั้นกัดผิด ตัวนั้นกัดถูก ผิดผิดถูกถูก ก็เลยออกมาเป็นอีตัวนี้เลย เจ้าจริงๆ ZR สีนกแก้ว มันมาเลยสีนี้ของผม นะเงี้ยฝากไว้ด้วยครับ Hunter ZR ครับ อ่าปากรอได้เลยแจ๋ว